สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม คลิปนี้นะครับผม นะครับมาพบกับช่องเลขลาดนะครับเป็นคลิปของ ลาวพัฒนาครับผม นะครับ ลาวพัฒนานะครับผม เมื่อวานนะครับผม <coughs> ก็ก่อนเป็นตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์โปรดกดติดตาม และแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนะครับ ได้ช่องทางเดียวนะครับในช่องทาง YouTube นะครับ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชในช่องทาง YouTube ขอทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับผมอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ รวยรวยรวยทุกท่านครับผม มาดูเลยครับผมตัวเลขนะครับ ครับผมเมื่อวานนะครับวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับผม นะครับ ลาวพัฒนานะครับผลที่ออกห้าหนึ่งสอง ห้าห้าสองนะครับ สามตัวบนออกห้าห้าสองนะครับ สองตัวล่างออก สองห้านะครับ นะครับ ตัวเลขทั้งหมดของเลขราชนะครับ หยิบยกมานะครับ ห้าตัวเหมือนเดิมครับผม นะครับ นะครับ ชุดเต็มบนล่างเลขราชทำไว้นะครับทำให้ดูนะครับถ้าชอบตัวไหนค่อยนำไปใช้งานนะครับ นี่คือชุดเต็มนะครับผม ทำให้ดูนะครับทำไว้ดูนะครับ ทำไว้ดู นะครับ ก็มาเข้ารูดห้าครับบนล่างนะครับเข้ารูดห้าบนล่างนะครับ เข้ารูดห้าบนล่างนะครับ นะครับ แต่ เอฟ ซี นะครับทางอุบลนะครับทางอุบล มุกดาหารนะครับ ทางอีสานใต้นะครับผม หนึ่งห้าได้นะครับผม นะครับตัวนี้นะครับ นะครับผม เลขก็ประหยัดออกมากนะครับผม มีแค่ห้าหนึ่งสองนะครับมีแค่เลขสามตัวนะครับ นั่นก็คือห้าหนึ่งสองนั่นเองนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่ครับเลขห้าตัวนี้ของเลขแรกก็ยังไม่หลุดนะครับเลขแรกถือว่าไม่หลุดนะครับ ครับผมถือว่าไม่หลุด นะครับเพราะยังมีคำว่ารูดห้าเบิ้ลอยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับผม ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะครับมาดูนะครับ ต่องวดครับ เลขนาคราชวางอะไรไว้นะครับมาดูต่องวดเลยครับ นะครับ เลขนาคราชลาวพัฒนาครับวันที่ยี่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม รูดบนล่างนะครับเลขนาคราชนะครับผม ครับ วางไว้ที่ศูนย์กับสี่นะครับ ส่วนส่วนตัววินนะครับผม ห้าหกหนึ่งนะครับ เมื่อวินแล้วได้ตัวเจาะดังนี้นะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหก สี่ห้า สี่หก สี่หนึ่ง ห้าหก ห้าหนึ่งครับ เลขนาดเน้นไปที่ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สี่ห้า สี่หกนะครับผม ก็มาจากชุดนี้ครับชุดบนล่าง นะครับผม นะครับ อันนี้วงเล็บให้ครับ ทำไว้ดูนะครับผม นะครับ มีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวนะครับยี่สิบเอ็ดชุดนะครับ มีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับผม แล้วก็มีโอกาสหลุดทั้งบนทั้งล่างได้เหมือนกันนะครับผมนี่แหละครับคำว่าสถิตินะครับ นะครับ ก็ทุกครั้งครับผมอย่าลืมนะครับ เรื่องนั้นจะพยายามแนะนำตลอดนะครับผมอย่าเบื่อนะครับ การแนะนำเนี่ยเพื่อประโยชน์ของ เอฟ ซี และผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปของเลขนาคราชนะครับผม ถ้าฟังแล้วนะครับเป็นประโยชน์นะครับถึงได้พูดนะครับ คือนำห้าตัวนี้ครับผมแคปหน้าจอไว้ทั้งหมดแล้วนะครับผมก็นำห้าตัวเนี้ย ไปวิเคราะห์เปรียบเทียบกับสำนักอื่นที่เราติดตามอยู่หรือเราสนใจ นะครับ ในการให้แนวทางของอาจารย์ท่านนั้นๆนะครับ แล้วนำมาชนกันว่ามีตัวไหนชนกันบ้างและทำสถิติไว้นะครับผม การทำสถิตินั้นนะครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับในการนำไปใช้งานนะครับผม เพราะทุกสำนักเลยครับ รวมถึงเลขนาคราชเองนะครับผมต้องกล่าวด้วยความสัตย์ว่าไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่า ตัวเลขตัวใดจะมานะครับ เพราะไม่มีฌานไม่มีญาณใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับผม มีแต่นำมาจากสถิติในสถิติแปลว่าความเป็นไปได้ของตัวเลขนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดให้ เอฟ ซี เข้าใจโดยไม่ต้องสาธยายมากก็คือ การเดาชนิดหนึ่งว่าตัวเลขตัวไหนควรจะมานะครับ หรืออาจจะไม่มาในการเดานั้นก็ได้นะครับ ขอให้ตั้งอยู่ด้วยความมีสตินะครับผม นะครับ ถ้าคิดว่าตัวเลขยี่สิบเอ็ดตัวมันมากนะครับก็วงเล็บไว้ให้แล้วครับว่าชุดเต็มบนล่างทำไว้ดูนะครับ นะครับ ก็ย่นขึ้นไปข้างบนนี้นะครับก็ย่อมาจากห้าตัวนี้นะครับ นะครับก็จะเห็นอย่างนี้ ถ้าเราไม่มองไม่ฟังนะครับว่าเลขราชพูดอะไรหรือแนะนำอะไรไป ต้องการแต่ตัวเลขนะครับ ก็วงเล็บไว้ให้ตัวใหญ่เลยครับเต็มหน้ากระดาษนะครับ มีความเสี่ยงครับทุกคลิป ทุกสำนักครับ อย่างที่เรียนให้ทราบว่า นะครับสถิติคือการเดาชนิดหนึ่ง ไม่มีฌานไม่มีญาณอย่างรู้ล่วงหน้าว่าจะออกตัวใด ถ้าถูกใจชอบใจยังไงค่อยนำไปใช้งานนะครับผม นะครับ ด้วยความหวังดีปรารถนาดีจากช่องเลขข้างราชครับ นะครับ อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านหรือผู้ที่เข้ามาชม มากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลขนาคราชนี้นะครับผม ได้มีโชคมีชัยนะครับผม ตามที่ได้นะครับปรารถนาไว้นะครับทั้งตัวเลขนาคราชเองนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปของช่องเลขนาคราชนะครับ ขอให้เป็นแนวทางที่ดี เป็นความรู้ <coughs> เป็นช่องทางที่ดีให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ให้มีโชคมีลาภจริงๆนะครับผม นะครับ แคปหน้าจอไว้ครับผม สลับตัวเลขนาคราชนะครับ <coughs> ที่เน้นไปที่ศูนย์กับสี่เนี่ย สถิติตัวเลขนะครับเลขราชคำนวณออกมาแล้วนะครับศูนย์กับสี่จะเด่นกว่าเพื่อนนะครับ แต่ทั้งห้าตัวนี้นะครับ มันชนอยู่แล้วแหละครับผมแต่ว่าชนมากชนน้อยก็คือศูนย์กับสี่ นะครับถึงแนะนำให้นำไปเทียบกับสำนักอื่นนะครับ คำว่านำไปเทียบเนี่ยเราไม่ได้ไปลอกเลียนใครนะครับทำสถิติของเราไว้ว่าควรน่าจะเป็นเช่นนี้หนอแบบนี้หนอนะครับผม นะครับ เอาความถูกต้องอย่าเอาความถูกใจ นะครับ นะครับอะไรที่มีตัวเราแล้วนำไปลงทุนเรียกว่าของของเรา นะครับ ได้มาก็ของของเรา เสียไปก็เป็นของของเรา นะครับ อย่าคิดว่า เรื่องของฉันเงินของฉัน ของของฉัน นะครับนั่นแหละเขาเรียกว่าความ ถูกใจไม่ใช่ความถูกต้อง ถึงวงเล็บใหญ่ๆเลยครับว่า มีความเสี่ยงนะครับ โอเคครับผม ยังไงขอฝากช่องเลขนาไว้ด้วยเป็นอ้อม นะครับในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผม ให้กับ ทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแนะนำบอกต่อท่องช่องเลขนาคราชด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม ขอทุกท่านรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ